สวัสดีครับพวกเรา Boys Vibe
สวัสดีครับ ชาร์ค บี วี แปดครับ สวัสดีครับ ช้างครับ บี วี สิบครับ
สวัสดีครับทิโน่ครับทิโน่ บี วี สองครับ
สวัสดีครับ จุง บี วี ห้าครับ
สวัสดีครับปอน บี วี สี่ครับ
แย่แย่เลย
เดี๋ยวไม่ทำอย่างนี้เลยผมเล่นไงอ่ะ
ไปฟินฟินไป
สวัสดีครับ จอเจ บี วี หกครับ
สวัสดีครับ กล้อง บี วี สามนะครับ ยิ้มยิ้มไงยิ้มไง
ครับ
ครับ สวัสดีครับ B บี วี เจ็ด นะครับ
เออผมเล่นผมเล่น
อุ๋งอุ๋งอุ๋ง
สวัสดีครับ กิตครับ กิต บี วี เก้าครับ
จังหวะ จังหวะ จังหวะ
สวัสดีครับบีครับ บี วี หนึ่งครับ
โอเค อยากจะรู้ว่าแต่ละคนทำไมถึงตัดสินใจอยากจะร่วมโปรเจกต์ Boys Vibe
ก็คิดว่ารายการนี้เป็น Yriety ด้วยเนาะเป็นเป็นรายการรูปแบบใหม่แล้วก็แบบเออไม่เคยมีมาก่อนครับพี่ก็เลยเห็นแล้วก็อุ๊ยรู้สึกว่าแบบมันน่าสนใจมากๆ แล้วก็รู้ว่าอ๋อเราแบบสามารถเข้ามาหามิตรภาพใหม่ๆ หาความอาจจะเป็นความรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่เราจริงๆเราอยากมองหาอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบโดยปกติแบบเราอาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะเท่าแบบตอนสมัยก่อนตอนแบบเรายังเด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้มาเจอมิตรภาพเพื่อนๆเนี่ย
ส่วนของกิจก็อยากจะท้าทายตัวเองที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า introvert อาจจะชอบอยู่กับกลุ่มเดิมๆอะไรเงี้ยอยากเจอกับคนกลุ่มใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆก็คิดว่าการที่มาเข้ารายการเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
สำหรับผมนะครับก็อยากจะแบบเปิดเผยตัวตนเราว่าเราชอบแบบไหนหรือแบบเป็นตัวตนยังไงเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็รับในตัวเราได้แล้วก็รวมไปถึงมหามิตรภาพหลายๆอย่างครับว่าจะเป็นเพื่อนความรักหรือว่าทำตามหัวใจครับ
สำหรับผมนะครับผมก็อยากก้าวผ่านความกลัวของตัวเองครับแล้วก็อยากมาหามิตรภาพดีๆกับเพื่อนๆครับ
อืม
ครับผมก็มาหาเกี่ยวกับมิตรภาพดีๆเป็นแบบพี่น้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถือว่าถือว่ารายการนี้ก็เป็นก้าวแรกสู่วงการด้วยครับใช่ครับแล้วก็แต่มันก็ได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยด้วยความที่คอนเซ็ปต์มันดีใช่
ส่วนของผมอยากจะก้าวออกจาก comfort zone ครับด้วยความที่ผมเรียนมาอีกสายหนึ่งก็คือสายการทูตเนาะมันคนละด้านกับวงการบันเทิงอยู่แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าเรามีความชอบในวงการบันเทิงก็เลยอยากจะเข้ามาในวงการนี้ดูแล้วก็เห็นรายการเนี้ยแล้วก็ได้เข้ามาในรายการนี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่ารายการนี้เป็นบันไดสู่วงการบันเทิงที่ดีครับ
ก็หนูเองเห็นใน TikTok ครับว่ามีรายการนี้ขึ้นมา แล้วก็criteria ต่างๆ มันดูเข้ากับเรามากๆเลยเราเรายังไม่เคยประสบการณ์เรายังไม่เคยเข้าร่วมรายการเรียลิตี้มาก่อนครับแล้วเราเห็นรายการเรียลิตี้ประเภทเนี้ยแบบหลาย ๆ หลาย ๆ ประเทศมาแล้วดูแต่แบบเรียลิตี้ของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นว่าประเทศไทยมีเรียลิตี้เราก็อยากรู้ว่า เออ ถ้าสมมติว่าเราต้องเข้าไปอยู่ในเรียลิตี้เราต้องเข้าไปเล่นเกมเกมไมเกมต่างๆมันจะเป็นยังไงก็เลยบอกว่าลองสมัครมาแล้วก็ได้รับโอกาสเข้ามา
อ่า
ก็สำหรับชิโร่ก็แบบอยาก <coughs> อยากเห็นอยากเห็นตัวเองในมุมมองหลายๆหลากหลายหลากหลายตัวเนี่ยแบบคือมีความฝันว่าเออตัวเองอยากอยู่ในเรียลิตี้สักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีอันนี้เข้ามาพอดีเราก็เลยเห็นเราไป cast เราเปิดได้เราก็เราก็รู้สึกว่าเออแบบ มันก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่เราอยากลองครับแล้วก็อีกอย่างก็อยากมาเอามี
ได้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีผมรู้สึกว่าเขาเรียกนะอยากรู้ว่า เราดูเรียลิตี้มาเยอะนะเรียลิตี้แบบว่าแบบของต่างประเทศอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้ามีในไทยก็อยากจะมา ซึ่งมันก็มีขึ้นผมก็รู้สึกว่าเอออยากรู้ว่า มันจะรู้สึกยังไงเหมือนที่จุงรู้สึกว่าเอ้ยเราจะ มันจะมีสคริปต์ไหมมันจะ เป็นยังไงอะไรเงี้ยสรุปก็ไม่มีสคริปต์แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเยอะ แล้วก็เป็นตัวได้เรียนรู้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย
ส่วนผมก็รู้สึกว่าเรียลิตี้มันมีความน่าสนใจครับมันคือการรวมผู้ชายสิบคนที่ เราไม่รู้จักกันมาก่อนมาอยู่รวมกัน แล้วมันจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น ผมก็อยากรู้ตรงนี้ครับ แล้วก็อยากตามหามิตรภาพด้วยถ้าแบบโชคดีไปกว่านั้นอาจจะได้ความรักที่ดีครับ
พูดแบบนี้แสดงว่ามีเหรอครับ
มีแล้ว
พูดไปก็
นี่ก็พูดถึงความรู้สึกแล้วอยากให้แบบว่า ใครสักคนลองพูดใหม่ว่าตอนแรกที่เข้ามาอยู่ในบ้านนี้กับตอนนี้ คิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไหม
เมื่อเช้าเพิ่งคุยกับพี่ทีมงานพอดีว่าพี่ทีมงานบอกว่าพี่อ่ะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงชัดๆเลยนะสองคนก็คือกิจกับชาร์อืมใช่ก็คือแบบว่าจากที่เราเข้าไปเราแบบว่าเราอาจจะคุยกับแค่บางกลุ่มหรือบางคนอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราค่อยๆ blend in เข้ากับทุกคนสามารถคุยกับแบบว่าได้ทุกคนเลยกับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบเรากล้าที่จะเปิดใจแบบว่าคุยเรื่องของตัวเองแบบเล่ากล้าที่จะแชร์เรื่องราวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืมมันสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันมากๆเลย แล้วก็อย่างชาร์เนี่ยพี่ที่พี่พิมมาบอกว่าแบบเข้าไปแต่ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนคอยสังเกตอย่างเดียว เขาจะไม่เข้าไปพูดคุยอะไร เขาจะคอยมองว่า appreciate โอ้ยเพื่อนๆทำอะไรกันแล้ว ปัจจุบันก็คือเป็นตัวตั้งตัวตีคุยเมาส์อะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะคือแบบน่ารักมากๆอืม
โอ้
เออ
ย
ผมรู้สึกว่าอาจจะแบบว่าเราได้เพื่อนหรือเราสนิทกันมากขึ้นอย่างวันแรกบางทีอะแบบอย่างผมผมก็เคยบอกกริดว่าผมอะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ถูกกันอะแต่เราอาจจะแบบไม่ใช่คนไทยใกล้ๆเคียงกันแต่สุดท้ายเออลองกลับมาสนิทกันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้ารู้สึกว่าเออเราไม่สามารถแบบ judge people by the cover ก็ไม่สามารถว่าแบบเขาเรียกนะ
มอง
คนจากภายนอก
คนจากรูปลักษณ์ภายนอก
ใช่หมายถึงว่าแบบจุ้งบางทีดูแบบว่า เออาร์นี่น่าแต่มุมที่เขาชาร์จแบตอยู่เขาแบบว่าอีกมุมนึงเขาเป็นคนแบบคนเงียบๆเก็บตัวหรืออะไรประมาณนี้นะเวลาอยู่ชาร์จได้อะไรใช่เหมือนเราก็ได้รู้จักคนหลายๆประเภทได้รู้จักเรียนรู้ตัวเองด้วย
รู้สึกว่าเห็นเห็นตัวเอง กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นครับผมเห็นตัวเองก้าวข้ามผ่านแบบ comfort zone ของตัวเองมากขึ้นครับก็แบบ จากเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าหาคนก็เป็นคนที่เข้าหาคนมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่แบบเออ ลองเปิดใจกับอะไรใหม่ๆมากขึ้น
ของผมมองว่าเป็นเรื่องความผูกพันด้วยครับ เพราะว่าอย่างวันแรกๆเนี่ยบางทีแบบบางคนอาจจะสนิทกับแค่คนสองคน พอวันท้ายๆก็อาจเริ่มสนิทกันมากขึ้นหรือหรือคนที่ไม่เคยคุยก็กลายเป็นสนิทกันไปเลยหลังออกจากบ้านเราก็ยังแบบเออ keep contact เราก็ยังแบบเจอกันอยู่ตลอด แล้วก็ดูทุกอย่างมันมันเหมือนครอบครัวเลยเนาะมันก็มีความผูกพันกันขึ้นมาเรื่อยๆครับใช่
ถ้างั้นตอนใครแบบว่าเข้ามาในบ้านครั้งแรกแล้วแบบ first impression ที่เรารู้สึกว่า คนนี้น่าคุยด้วยจัง มีไหม
ไม่มีเลย
ก็มีวันแรกที่ต้องเข้าไป ก็เป็นคนเข้าไปสุดท้ายก็ ก็เห็นพี่ช้างว่านั่งเป็นตัวหัวก็หัวโตกับไผ่โถอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นพี่ช้างก็รู้สึกอยากคุยด้วยครับผม
มันผมเห็นเขาเกรงความที่ผมก็เลยแบบเขาเกรงเพราะเราเขาแบบเข้าไปตอนเย็นเลยแล้วเราทำกิจกรรมกันทุกวันตั้งแต่เช้าเนาะแล้วผมก็เห็นเขาเกรงก็เลยเข้าไปบอกว่าเออชิโน่จำได้ป่ะเออชิโน่ไม่ต้องเกรงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออพี่คนนี้ก็น่ารักดีแบบอยากเข้าหาอยากรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนดูน่าดูเป็นมิตรทุกคนเลยครับ ก็แบบผมเป็นคนที่
มีอะไร
มีอะไร ก็ก็ก็นั่นแหละแล้วผมก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าหน้าพี่ๆเขาดูเป็นมิตรดีดูแบบว่า ดูแบบว่าเดินเข้าไปแล้วเขาจะแบบเฮ้ยจุ๋มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไร
ใครไหมที่แบบ
ก็ทุกก็จะตอบว่าทุกคนเลยว่าแบบผมเพราะเพราะอย่างผมผมก็จะเดินไปคุยกับทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยก็เลยรู้สึกว่าทุกคนดูเป็นมิตรมากๆเลย ก็อยากรู้จักทุกคนก็ผมก็วันครึ่งวันผมก็เก็บหมดทุกคนเลยครับคุยหมดทุกคนเรียบร้อยใช่
จนถึงตอนนี้รู้สึกว่าเป็นมิตรอยู่ใช่
เริ่มไม่ใช่เอ้ยใช่ครับใช่ใช่ ยังเป็นมิตรภาพที่ดีอยู่ครับ
ก็
อยากคุยกับใครไหม
เข้ามาก็ทุกคนละครับอย่างที่บอกคือแบบเพื่อนก็แบบเข้าหาเราด้วยเราเลยแบบกล้าที่จะคุยกับทุกคนด้วย ก็ไม่มีแบบใครเป็นพิเศษ แต่ว่าอาจจะมีแบบ เริ่มความรู้สึกเป็นพิเศษดีกว่า
ซึ่งคน
ต้องไปติดตามในรายการ
ถ้างั้นให้จัด top สามหน่อยแบบ energy ประจำบ้านเลย เอาตั้งแต่สามเลยสามสองหนึ่งคิดว่าเป็นใคร
สามสองหนึ่ง
จอเจต้องติดหนึ่งในสาม
ใช่
ที่ด้านไหน
Energy เยอะสุด
ว่าเวลาแบบว่าเราแบบ อ่อมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
พลังเยอะพลัง
พลัง
ไม่ลดเลยทั้งวันเขา energy ไม่ลดเลยมีไหม
อันดับสามก่อนเหรอ จอเจอันดับหนึ่ง
ล้นไปหมดเลย
เจอันดับหนึ่งเลย
อันดับสองอันดับสองพี่ช้าง
แล้วปอนอ่ะปอน
อันดับสาม
ปอน
ปอนปอนสาม
เขาจะ boost energy ยังไง
พูดอะไรตลกตลกแล้วก็เออเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เสียงดังพี่เมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ดีไหมเนี่ยอันนี้ดีไหม
คนนี้ energy ไม่ตกเลย แบบ mood อย่างนี้
บางทีบางทีกินข้าวอยู่เดินเข้ามา
แล้วเลย
แล้วก็เดินออกไปเลยครับ
โยนทำงาน
เราปึ้งเดินออกไปเลยไม่ทำให้เรางาน
เราชอบ
ของผมของผมก็พยายามจะคุยกับทุกคนนั่นแหละครับ ใครไม่คุยด้วยก็กรี๊ดใส่
พี่ชาเขาจะมีเทคนิคแบบว่าในการ boost energy คือเล่นบทละคร
ไม่เชื่อ ไม่ถูก
ไปลองลองไม่ได้อันนี้ออกไม่ได้เพราะมันจะเป็นเงาไว้ จำไม่ได้แล้วเล่นบทอะไรอ่ะ ก็คือมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ชอบพูดเป็นชื่อตัวละครเฉยๆว่าเฮ้ยคนนั้นเขาไปวิ่งรับอลเวงกันสี่คนเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดพูดไปเรื่อยครับ
พี่ช้างพี่พี่ช้างมีชื่อไหมอยากรู้ชื่อพี่ช้าง
อันนี้มันก็
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด
ไม่เอาเดี๋ยวขอชื่อตัวละคร
เขินเวอร์ตอนนั้นพูดเลยนะเรื่องเสกชนะเทวี เราก็ตอนแรกเราก็เดากันไม่ออกนะว่าใครจะแบบชอบใครหรือว่าใครตอนหลังๆเราเริ่มดูออกแล้วไงแล้วก็เลยแบบอุ้ยคนที่แบบเขาก็หาซื้อนะ เขาก็ เล่นเกมเนาะแบบว่าพยายามแบบว่าเอ้ยแบบไปอยู่กับคนที่ชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคู่ที่เราดูออกก็คือ
ผมรู้หมดเลยแต่
กู กูเธอก่อนเลยครับคนแรกอ่ะ
ไม่รู้
เปิดมาแทงนะคะ
ไม่เข็ด แต่คุณบอกไม่เข็ดไม่แทง
เงียบไปกว่า เงียบแล้ว
ถ้างั้นให้เล่า moment หรือฉากประทับใจตอนที่อยู่ด้วยกันไว้มีแบบว่ามี scene moment ประทับใจไหมที่เราอยู่บ้านกัน
ไม่ค่อยมีเนาะ
เลยเหรอ
ชอบตลอดเลย มีครับแบบว่าอ่าไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะ on ไปตอนไหนแต่ว่ามันจะมี part ที่เราต้องมานั่ง deep talk กันแล้วก็ส่งถือว่าเป็นการส่ง energy ให้กับคนดูเหมือนกันซึ่งหนูคิดว่า part เนี้ยมันเป็น part ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็น part ที่คิดว่าน่าจะให้คุณค่ากับสังคมมากๆก็จะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามไปได้เลยสิ
แล้วคนเป็น
เป็นไหมดีไหม
เออ
สำหรับผมจะมี part แบบ อาจจะอยู่ในจุดที่เสียใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวดีกว่า จะมีแบบเพื่อนหลาย ๆ คนเข้ามาช่วยมาทำให้รู้สึกว่าเราไม่เราไม่อยู่ตัวคนเดียวในเวลาที่เราทุกข์เออประมาณนั้นครับรู้สึกประทับใจ
ผมก็ผมชอบการที่ไป adventure กันครับ ไปช่วยเหลือสังคมไปทำความดีแล้วกันครับ
สำหรับผมก็น่าจะเป็นตอนเช้าที่ทุกคนเวลาตื่นนอนมาเราก็ได้มานั่งคุยกันว่าเอ้ยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนใครไปนั่งเมาส์กับใครใครแบบลงมากินข้าวตอนดึกๆใครแบบเจออะไรอะไรเงี้ยเออใครนอนกอดใครอะไรวะ
เออ
ของผมน่าจะเป็นตอนเอ่อเกิดอาการ homesick ครับ
อ๋อ
ใช่ เป็นตอนที่ทุกฟอผมก็นั่งเงียบๆของผมแหละ แล้วมันก็จะมีพี่สักคนหนึ่งนี่แหละที่อยู่ใกล้ๆผมใกล้ๆตรงหน้าผมนี่แหละ อยู่ๆก็เดินมาเป็นอะไร ก็บอกว่าเปล่าไม่ได้เป็นอะไร สักพักไม่เป็นไรนะเจ ร้องไห้พักทีนี้รวมรวบรวมรวบรวมตัวกันทุกคนมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทุกคนทุกคนกรูเข้าไปหาน้องหมดเลยอะเหมือนเพิ่งแตกรังอ่ะ
แล้วก็มันจะเป็น moment ตอนก่อนนอนครับ คือห้องอ่ะมันเชื่อมกันได้ครับ มันจะมีประตูเชื่อมกันครับ แล้วก็จะมีหัวโจกอยู่คนหนึ่งเดินจากห้องแรกแล้วก็ทะลุไปถึงห้องสุดท้าย แล้วก็เหมือนแบบว่าโกยๆกันเข้ามาเพื่ออยู่ห้องเดียวแล้วก็นั่งเมาท์มอยกัน
แล้ว feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างเห็นใน YouTube มีแบบการจับคู่
ใช่ ตอนนี้ feedback จาก inter fan คือเยอะมากแบบมีการ tag story มีการแบบคอมเมนต์มาใน YouTube อะไรเงี้ยพวกเราก็อ่านกันหมด แล้วก็รู้สึกว่าเออประทับใจที่มีคนรักเราชอบเรามากขนาดนี้ก็ก็เออขอบคุณ inter fan จริงๆอะไรเงี้ยใช่
ขอบคุณไทยแฟนด้วย
เออขอบคุณไทยแฟนด้วยครับ
ก็ฝากขอบเอออยากขอบคุณ inter fan แล้วก็ไทยแฟนมากๆครับผมเราชอบหมดเลยครับทุกคนแต่ว่าเป็นกำลังใจของคนที่แบบ support เราเยอะๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆ นะครับ ก็พวกเราจริงๆกับแบบคอยตามดูคอมเมนต์ตลอดเลยนะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบเออเวลาเห็นแฟนๆ แบบจิ้นไอ้ยคู่นั้นคู่นี้ก็ได้นะ คู่นี้ก็ได้เคมีดีเหมือนกันอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราแบบใจฟูอะครับอืมรู้สึกว่าแบบเรา enjoy ลุ้นไปด้วยเลยว่าเออแฟนคลับดูแล้วแบบชอบใครกับใครนะอะไรเงี้ยมันมันสนุกเราก็จะมาแชร์กันตลอดเลยเนาะว่าเออเนี่ยมีแบบนี้แบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ support พวกเรา
ในธีมโปรเจกต์นี้ก็คือความรักเป็นมิตรภาพใช่ไหมอยากรู้ว่า ให้ทุกคนอ่ะนิยามความรักหรือมิตรภาพที่ตัวเองอยากเจออะมาคนละหนึ่งประโยค
นิยามความรักและมิตรภาพของผมก็คือคนที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในทุกๆวัน คนที่เป็นความสบายใจให้กันซึ่งกันและกันนะและคนที่คอย support กันซึ่งกันและกันมาตลอดนะ
ส่วนของผมก็อยากเจอคนจริงใจ
มี
มีไหมมีไหม
แล้วมีหรือเปล่า
ก็ก็อาจจะมีก็เนี่ยทุกคนทุกคนจริงใจแบบนั้นก็แบบอยากเข้ามาเข้ามาหาว่ามีคนจริงใจกับเราไหมจริงใจในทุก way เลยนะแบบว่าพูดตรงๆแก่กันแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน จริงใจไม่ fake ไม่ต้องมามีกันมีตรงกำแพงต้องมาตีหน้าซื่อใส่กัน
อ่ามีละครเลย
ละครละคร
อันนี้คือ
ก็อยากเจอคนที่เราที่แบบสามารถ entertain เราด้วยบทละครได้ทุกวันแล้วก็ เออแล้วก็เออ นั่นแหละครับนั่นแหละคือนั่นแหละ
แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นั้นเลย
ไม่เอาอะไรผมก็อยากจะได้คนที่แบบว่าเข้าใจกันแล้วก็ขี้อ้อนแล้วก็ อาจจะต้องตามไปลงของแม่ทันบ้างเออก็ไม่ต้องลอกเลียนแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ความจำดีด้วยขอความจะเออไม่ชอบคนขี้ลืม ลืมทุกวันลืมทุกอย่างใครไม่รู้เอาเนี้ยแหละ
ก็อยากเจอคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจ support กันและกันแล้วก็เป็นแบบเป็นพลังบวกให้กันครับ
เมียเมีย
เมียครับพี่ชา
หาครับ
จริงเหรอมันตามโดนตามหาด้วยเหรอ
แถวนี้แหละ
วุ่นวายมากวุ่นวาย
ของบีมก็อยากเจออยากเจอคนที่แบบ support เราในทุกๆช่วงเวลาครับ ไม่ว่าเราจะมีความสุขมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจกันเสมอครับอยู่เคียงข้างกันไปตลอด
ก็ความรักที่กิจตามหาก็น่าจะเป็นคนที่รักในแบบที่เราเป็นเราครับอืมแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องคิดเยอะปวดหัว เริ่มบ่นเริ่มบ่น
ก็ความรักสำหรับผมใช่ไหมครับ ก็คืออยากเจอคนที่รับในสิ่งที่เราเป็นได้ แล้วเขาเป็นตัวตนเขาด้วย ก็คือการมีกันและกันแหละครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือแบบว่าไม่ว่าจะมีความทุกข์ความสุขก็ตามอ่ะอยากให้จับมือกันไป ไม่ว่าเจออะไรก็ตามคืออย่าเพิ่งปล่อยมือกันแค่นั้นก็โอเคแล้ว
สำหรับผมนะครับผมก็อยากมีความรักที่ support ซึ่งกันและกันครับ แล้วก็ชอบความใส่ใจครับ ก็อยากให้คนคนนั้นใส่ใจเราบ้างนิดนึงนะครับก็แค่นี้ครับ
อยากเอาแบบหน้ากล้องหรือหลังกล้องดีครับ
หลังกล้อง
หลังกล้องเอาหลังกล้องก่อน
ขอแบบมีบัตร Wisdom ครับ รวยหยอกเล่น โอเคแล้วก็นิยามความรักของผมนะครับ ผมก็อยากมีคนที่แบบเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนใจเย็นเพราะว่าผมเป็นคนที่ปากไวบางทีมันอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้อะไร
โอ้โห
ครับก็เลยอยากเจอคนใจเย็นแล้วก็คนที่เข้าใจอะไรเงี้ยเขาคนที่โตกว่า
แล้วตอนนี้คิดว่าทั้งสิบคนเจอเนี่ยในรายการ
โอ้ยเราติดตามในรายการเนาะ
เสียงดังกบเลย ไม่ได้ถามไม่จริง อี พี ที่แล้ว
ฝั่งกบไปแล้ว
ยังไม่ได้ดูกันอ่ะ อี พี ที่แล้วก็แอบแบบเริ่มแล้วนะมันเป็นการเริ่มแล้วแบบว่ามีคู่แล้ว
แต่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนจบเราจะ
เปลี่ยนใจไหม
เออเราจะเปลี่ยนใจไหมเพราะว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเราอยู่ในนั้นทั้งสองอาทิตย์มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ยังปวดหัวเลยเดี๋ยวคนนี้ชอบคนนี้ชอบชอบรักเดี๋ยวมาชอบละตอนสุดท้ายยังมีเปลี่ยนใจเลยเนาะ
ใช่ ตอนสุดท้ายสุดท้ายก็เปลี่ยนใจครับ
เร็วถูกมาก เดินเกมคนสุดท้ายยังมีคนทำมาแล้วเลยครับ
เดินเกมหลังวันสุดท้ายยังมีเลย
จบรายการ
ซีนบอก
เราบอก
ซีนซีนซีนบอกลาก็ก็เพิ่งมาเดินเกมกันครับก็มี
ไม่ทุกวันนี้ก็ยังเดินกันอยู่
เ
อยู่
ซึ่งถ้าทุกคนอยากดูอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต้องไปติดตามที่ไหน
อ่าช่องช่องสามนะครับอ่าสี่ทุ่มครึ่งทุกวันพุธนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นย้อนหลังที่เดียวคือแอป True Vision Now ครับผม
ก็ดูได้สี่ทุ่มสี่สิบห้าทาง True Vision Now แล้วก็ใครอยาก
ใช่
support พวกเราก็ฝาก support ได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท boys vibe project ดอท คอม หรือว่าทางแอปพลิเคชัน eMOS ครับ ก็โหวตสองดาวดวงใหม่ที่จะเล่นซีรีส์วายคู่ต่อไปนะครับ
อ่า
ฝากโหวตหน่อยนะครับ